สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าเด้อครับเด้ออีสานสายเลาะ channel ครับผม มาครับมา มีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับมื้อนี้บ่าวบาทครับ ได้ปลานิลจากนาเด้อครับเด้อที่บ่าวบาทไปใส่หม้องเมื่อวานครับผม ตัวใหญ่ๆเลยครับ พร้อมกับที่เด็ดครับผมว่าสิต้มขมน้องงัวครับผม ต้มขมน้องงัวนะครับ จัดเตรียมไว้เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ หอมกระเทียม อันนี้ก็จะเป็น หอมเปซอยครับผม แล้วก็ ต้นหอมผักชีครับผม มาครับ เมนูของสายๆวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับผม ไปลุ้นไปเมืองกันครับ สิออกมาน่ารับประทานขนาดไหนครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ มาครับ ไฟติดเรียบร้อยแล้วครับ ทำกับข้าวแล้วครับผม มาครับ ทอดปลากันก่อนพี่น้อง ปลาที่เตรียมไว้ครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ ปล่อยไว้สักพักพุ่นละครับพี่น้องจนกว่าปลาสิสุกครับจังสิได้ปิ้งอีกครั้งหนึ่งเด้อครับเด้อแต่เมืองไปนำกันยาวๆครับ เกือบไหม้หมดพี่น้อง ดีนะครับที่ ปิ้นเมืองก่อนครับกับสนไม้ กรอบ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  สาวหน่อยครับบ่ทันหายไออยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ หมอนัดไปฉีดยาบาดทะยักอีกครับ กินข้าวแล้วก็สิได้พาเพิ่นไปฉีดยา แล้วก็สิได้ตรวจเบิ่งอาการเพิ่นไอนำครับพี่น้อง ไอยืดเยื้อแฮง ตั้งแต่วันที่สามวันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้ว ท่านหายดีอยู่ ทอดครับผม ตัวใหญ่แห้งด้วยครับพี่น้องวัดใส่โลไปแล้วครับนี่ เรียบร้อย ไปพี่น้อง ไป วางให้เพื่อนเสด็จน้ำมันก่อนครับผม คอยลุ่นตอนขึ้นโต๊ะอีกเทื่อนึงเด้อครับเด้อ ครับพ่อแม่พี่น้องเมนูปิดท้ายครับผม ต้มขมน้องงัวนะครับ หลังจากที่งัวบาบาดออกมาว่านครับผม ได้มาหน่อยหนึ่งเด้อครับเด้อ ต้มสู้พี่น้องกินครับ ขมๆอมลอมอมลอมไปนำกันเด้อครับเด้อ มาพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ไปเลยครับ ต้มขมน้องงัวเด้อครับเด้อ พอได้สดน้ำมันฮ้อนครับผม มาพี่น้อง พริกกระเทียมใส่ไปเลยครับ น้ำเดือดแล้ว หลังจากที่น้ำเดือดแล้วกันนี้ครับขาดไม่ได้เลยครับ น้องวัวที่เตรียมไว้ด้วยครับเด้อ ใส่ไปเลยครับ ปรุงไปเลยแหละครับพี่น้อง ผงนัวครับ มาพี่น้อง ผงรสดีครับเล็กน้อย ขาดบ่ได้ครับผม ใส่ไปเลยครับเพิ่มความขมครับ ขมอมลอมอมลอมแซ่บๆไปนำกันพี่น้องอ่ะ มาพี่น้องซิมมันก่อนครับ หลังจากที่เพิ่นเดือดเพิ่นพดแล้วครับน่าจะสุกหมดแล้วครับ น่าจะสุกเรียบร้อยแล้วขอชิมดู รสชาตินิดนึงครับผม ไป ขมอมลอมน้อยๆพี่น้อง เข้ากันดีแห้งครับมาได้ใส่เครื่องปรุงเลยครับ ไปพี่น้อง ใส่เครื่องเลยใส่ปรุงเลยครับแซ่บล่ะ หอมอมหล่อมอมหล่อมอู้เผ็ดหน่อยๆพี่น้อง หาย ว้าควันควันควัน นี่ครับพี่น้อง ต้มขมน้องงัวแซบๆไปนำกันครับ ไปเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวตอนครับ ไปขึ้นโต๊ะครับ ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับทีเด็ดครับผมต้มขมน้องวัวนะครับผม หอมๆแสบๆไปนะกันครับควันฉุยๆเลยพี่น้อง แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ ปลานิลทอดกรอบๆครับผม มา อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดเลยแหละพี่น้องแสบจี๊ดจ๊าดเลย ขาดอะไรข้าวหอมมะลิอย่างดีของสุรินทร์เฮาครับผม เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ channel นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับบ้าบาสาวน้อยก็สิขอลาไปก่อนเด้อครับเด้อ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม